ค่ะวันนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติภายใต้กระทรวงอวนะคะก็เดินทางมาที่โรงเรียน
พรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี
พรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็เป็นสถานที่ในการที่จะอบรมในเรื่องของโดรนแปรอักษรที่ทางวช.ให้การสนับสนุนนะคะทาง สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับซึ่งครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่สามในส่วนของภาคกลางที่จังหวัดเพชรบุรีก่อนหน้าก็ที่กรุงเทพอยุธยาครั้งต่อไปก็จะมีที่เพชรบุรีสิ่งที่เป็นความน่าภาคภูมิใจนะคะก็คือเห็นภาพของน้องๆเยาวชนสามารถที่จะเรียนรู้และมีความเข้าใจกับเทคโนโลยีเรื่องโดรนเนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถออกแบบนะคะสามารถเขียนซอฟต์แวร์สามารถที่จะทำให้เกิดกิจกรรมในเรื่องของการแปลโดรนนะคะการใช้โดรนในเรื่องของการแปลอักษรได้พร้อมกับในเรื่องของการสร้างทักษะและก็สมรรถนะที่จะเดินหน้าต่อนะคะที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศในเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับโดรนซึ่งในวันนี้ทาง สมาคมเครื่องบินจำลองสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองที่บังคับก็เป็นนะคะต้นทางสำคัญในการที่จะนำความรู้มาบ่มเพาะให้กับน้องเยาวชนวันนี้ก็ได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างดียิ่งจากท่านผู้อำนวยการนะคะโรงเรียน
พรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี
พรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็ยังมีท่านกรรมการผู้ทรงวุฒินะคะท่านสมบูรณ์พงกาศก็เดินทางมาร่วมในกิจกรรมด้วย
ครับเรียกว่าถ้าในงานนี้นะครับที่เราทำมาสองครั้งเนี่ยชัดเจนครับผลผลิตที่ได้เนี่ยในงานราชพิธีทั้งสองงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานราชพิธีที่เป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่สิบเราแล้วก็เป็นงานราชพิธีในวันเกิดของสมเด็จพระพันปีของเรานะครับเป็นผลงานของ ผลผลิตของการอบรมโดรนแปรอักษรบ่มเพาะโดรนแปรอักษรนะครับของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่ผ่านมาในสองครั้งนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าในครั้งที่สามเนี่ย มั่นใจครับว่า ผลิตผลน่าจะไม่ต่างจากสองครั้งแรกนะครับและ ถ้าครั้งที่สี่จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นอีกเพราะอะไรครับเพราะเราจะเพิ่มนะครับในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจเราจะยกตัวอย่างหลายๆตัวอย่างมาให้เขาดูว่าสิ่งที่เขาได้อบรมไปสี่ครั้งเนี่ยนะครับจำนวนสี่ครั้งที่อบรมนะครับสามารถทำให้เขาไปสร้างอาชีพได้ผมมั่นใจว่านี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่จะทำให้เขาเกิด การพัฒนาตัวเองได้เพราะงานวิจัยงานที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติต่อไปถ้าให้ทุนแล้วเนี่ย เรียกว่างานวิจัยเหมือนท่านนายแพทย์สิทธิพรพูดว่างานวิจัยที่ได้มาต้องไม่ขึ้นหิ้งนะครับวิจัยแล้วต้องเอาไปใช้งานได้จริงสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับที่ได้รับงานได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเนี่ยเราบ่มเพาะคนแล้วมันเกิดจากงานวิจัยที่เราทำขึ้นมาเพราะฉะนั้น ผมก็จะต้องนำสิ่งที่วิจัยขึ้นมาไปสอนเด็กแล้วผมจะต้องนำเด็กเหล่านี้ นะครับไปสร้าง นะครับอาชีพ ให้เห็นชัดเจนเรียกว่าให้เป็นรูปธรรมเลยว่า หลังจากจบการ อบรมแล้ว ผมจะใช้กิจกรรมของผมที่มีอยู่จะใช้ connection นะครับที่มีการประสานงานให้นำโดรนแปรอักษรไปแสดงเนี่ยนะครับนำน้องๆเหล่านี้ไปร่วมงานกับผมด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่แต่สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับพร้อมที่จะ ดูแลค่าใช้จ่ายเขาเพื่อให้เกิดความรู้ นะครับให้มากขึ้นให้เพิ่มพูนสำหรับตัวเขาเพื่อวันหน้าเขาจะได้ทำแทนสมาคมได้ครับยินดีนะครับว่าสำหรับคนที่มีความสนใจที่จะเรียนรู้และศึกษาในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนแปรอักษรนะครับซึ่งนำพาไปสู่อาชีพอื่นๆเนี่ยสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุครับท่านเปิดในเพจของเรานะครับและและติดต่อเรามาพร้อมจะมาเยี่ยมชมเมื่อไหร่พร้อมจะมาเรียนรู้นะครับหรือพร้อมจะมาฝึกงานนะครับเปิดไปที่เพจของสมาคมนะครับติดต่อเรามาเรายินดีให้การสนับสนุนทุกทุกเวลาทุกความต้องการที่ท่านได้นะครับ